โชว์สเต็ปไปหนึ่งที อื้อหือ ยิงหัวบอทนี่ก็ อื้อหือ ดาวหนึ่งครับทุกคน เออ ขนาดยิงหัวบอทยังไม่ค่อยติดอะครับทุกคน นาจาไม่กล้ายิงบอทหรือเปล่า ดาวครับผม เจอบอทแบบนี้ยิงซิลเลยครับ รับของขวัญจาก เอ โอ อะไร อาร์ อี
เออ
อ้าว ชิบหายเจอบอท เออ มันไม่ใช่แรงมั่งหรือเปล่าวะ มันไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้นี่ผมกดธรรมดาหรอ ผมว่าผมกดแรงอยู่นะ ทำไมมันถึงเจอบอทอะ โอ้ งานนี้ งานนี้แรงเราบวกรัวๆแน่ๆเลย หรือว่าเป็นเพราะเราใส่ชุดบอท ไปดูคะแนนกันนะ สองร้อยกว่าผมอยู่อันดับหนึ่ง มันใช่เหรอเนี่ย เพราะว่า เอ้ามันแรงนะทุกคน
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มันแรงแต่ว่า เออ มันเจอบอทได้ไงอ่ะ เออว่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะเชื่อใจมันไม่ได้ โดนเลยแล้วกัน <laughs> มีแต่บอท มีแต่บอทครับทุกคน มาดูว่าบอทจะยิงคมแค่ไหนนะ เอ้ย ผมว่ามันไม่น่าจะบอทหรอกมั้ง ถ้าผมตายนี่ใช่เลย ทำไมเจอบอทได้อะครับทุกคน งานนี้แรงบวกแน่เลย ทีแรกนึกว่าจะไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่แรงนะ แล้วทำไมมันไปลงตรงนั้นวะนั่น มาแล้ว ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็เก็บปืนก่อน <laughs> มันไปลงอะไรตรงนั้นสองคนเลยนะ นี่นะแรงแดงนะครับทุกคนนี่ โชว์สเต็ปไปหนึ่งที อื้อหือ ยิงหัวบอทนี่ก็ อื้อหือ ดาวหนึ่งครับทุกคน เออ ขนาดยิงหัวบอทยังไม่ค่อยติดอะครับทุกคน เก็บตาล่าแป๊บ นี่ อ้าว ตัวนี้ไม่มีของ แล้วก็เราก็ไล่คิวไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเจอบอท แต่ว่าเจอบอทเนี่ยเราอย่าไปขี่รถนะ ถ้าเราขี่รถมันจะไม่เจอนะ บอทมันจะไม่ยิงรถนะ แล้วเราก็จะไม่ค่อยได้คิว โอ้โห แบบนานๆทีจะได้เจอบอทครับทุกคน นั่นไงเจอแล้วตัวนึง นี่นิดเดียวครับทุกคน บอทตัวนี้เหมือนจะมีของให้เราอยู่นะ แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย สามคิวแล้ว นาจาได้กี่คิวแล้วทำไมไม่เห็นชื่อนาจาขึ้นเลยวะ นาจาไม่กล้ายิงบอทหรือเปล่า ดาวครับผม เจอบอทแบบนี้ยิงซิลเลยครับ เหมือนจะเจอตัวหนึ่งนะ ซ้ายมือใช่ไหม มองไม่เห็นวะ ใช่หรือเปล่าวะ เออ ใช่ใช่ใช่นั่นไง โอ้โห ดูมันยิงกันนะครับ ดาวครับทุกคน ดาวครับทุกคน แตก ปืนคามันก็ยิงแรงเกินนะ ยิงปืนคายิงแรงจริงนะ มิดเดียวมิดเดียวเลยนะนั่น บอทมันมีเลือดร้อยห้าสิบแล้วทุกคน เพราะว่าบอทมันมีเลือดร้อยห้าสิบแน่ๆเลย โอ้โห นาจาคิวรัวๆ เพิ่งเห็นนาจาคิวได้ตัวหนึ่งนะครับ นาจาไม่โดดต้นเกม สงสัยนาจากลัวว่าต้องเป็นคนแน่ๆเลย <laughs> เจอบอทได้ไงอ่ะ ปกติแรงแดงมันจะเจอแต่คนไม่ใช่เหรอ มันคงเห็นเรารถเยอะบ้าง ก็เลยแบบจัดบอทไว้ให้ยิงหน่อย แถวนี้บอทไม่ยิงกันเลยนะครับ เหมือนว่าเมืองนี้ไม่ใช่เมืองบอทแล้ว เบอร์สามใครเนี่ย น่าจะ น่าจะว่าลงเสื้อใจไม่ได้แน่ๆเลย แต่เราวิ่งไปตามลายของยนต์นะ เพราะว่าบอทมันจะลงตามลายของยนต์นะ ความคิดผมนี่ไงเจอละตัวนึง ดาวครับทุกคน ซิลเกิน โอ้โห ไม่น่าจะใส่บอทมั้งแบบนี้เนี่ย มีกระสุนลูกสไนหรือเปล่าวะ อุ้ย เจอหนึ่งตัวครับทุกคน ดาว แตก วี เอส เอส อุ้ย ไหนวะ อุ้ย ดาวครับทุกคน ไม่ดาว นาจาเก็บเรียบครับทุกคน ดาว ผมว่าผม เออ ยิงคาดีกว่าวะ คามัน คามันมิดเดียวมิดเดียวอะครับทุกคน จริงคาแบบมิดเดียวมิดเดียวเลยนะคา เอ้ยเรดโซนอย่านะเว้ย เอ้ย เหมือนจะเจอคนนะนั่น ไม่ตายครับทุกคน เรียบร้อยดาว มีคนหลอยยิงนาจาไหนวะ โอ้ร้อยกว่าเลยนะเนี่ย แรงจัดอะบอกเลย สวยสวยเพื่อนสวย ตัวนี้เหมือนจะไม่ใช่บอทนะ โอ้เบอร์สอง เบอร์สองฆ่าบอท อุ้ยเจอครับทุกคน ไม่ตาย เรียบร้อยครับผม อุ้ยซ้ายมือซ้ายมือ ดาวหนึ่งครับทุกคน ดาวสองครับทุกคน หมดตี้ไป โอ้คากำลังยิงมันเลย แต่ว่าลูกกระสุนหมดครับทุกคน อุ้ยนี่ไงเจอหนึ่งตัว ดาวครับทุกคน มีสองร้อยเหรียญ ตรงนี้มันมีลูกกระสุนสไนหรือเปล่าวะ มัน เอ้ย ได้ยินเสียงคนวิ่งไหม นาจาลอบทำร้ายผม นาจาลอบทำร้ายผมได้ไงเนี่ย เหมือนว่ายาเรานี่ก็จะเยอะเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย <coughs> สิบห้าคิวแล้วเหลือสิบสามคน คือแบบมาเจอบอทได้ไงงงจัดเลย น่าจะเป็นกรณีพิเศษแล้วก็เพื่อนเราน่าจะอยู่แรงน้อยด้วยนะ มันก็เลยเจอบอท เอ้ย ตรงนั้นมี airdrop ว่ะ ต้องไปเก็บ airdrop หน่อยแล้ว เผื่อเจอ เผื่อเจอ เผื่อเจอลูกกระสุนสไน อุ้ย ปืนคายิงมันจัดเลย เหลือเก้าคนแล้วนะครับ โอ้โห ตั้งแต่เล่นเล่น rank heroic มา โอ้ ขึ้น rank heroic มานี่ไม่เคยแบบว่าเจอแบบว่า ได้สิบสี่ สิบห้าคิวแบบนี้เลยนะครับผม เราเราไปดู airdrop อันนั้นกันเผื่อมีลูกกระสุนสไนนะครับ แม่อยากยิงได้แบบว่า คิวหนึ่ง สองคิว สามคิวแบบว่าต่อเนื่องกันครับทุกคน อุ๊ย นั่นไง เจอ นาจาเจอแล้วครับทุกคน อุ้ย นาจา อย่าทำเป็นเล่นไปนาจา เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยผมครับ ผมยิง ยิงไม่โดนเลยครับทุกคน โอ้โห ลูกกระสุนหมดครับ จบครับทุกคนได้ที่หนึ่ง เอ้า โอ้โห แม่ใส่ชุด ใส่ชุดอะไรวะ ใส่ชุดลาซาเลียมานี่เจอบอทครับทุกคน อ่า โอเค อัพเต็มนะครับ หกสิบแต้ม โอ้โห สิบห้าคิว วู้ย นาจา สิบสี่คิว เป็นเท่าไหร่เนี่ยรวมกันสามคนก็ได้อยู่ สามสิบห้าคิวครับทุกคน ครึ่งแมปนะ เวอร์จัดจัด แม่ เดี๋ยวขอดูเพื่อนเราก่อน ทำไมมันถึงเจอบอทอ่ะ เราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะเนี่ย มันต้องมีเหตุผลแน่เลยมันถึงเจอบอท ไหน ว่าน่าจะเป็นเพราะเพื่อนคนนี้หรอ สามพันเจ็ด อ๋อ ถ้าเพียงแต้ม สามพันเจ็ด ขึ้นไปแล้วมันจะเจอบอทเหรอ ไหนลองอีกตาดิ ยังไม่เชื่อใจครับทุกคน ยังไม่เชื่อใจ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้อง เออ เราต้องกดไปแบบนี้ด้วย กดกด เออ ต้องเป็นสามสี่แล้วมันจะเจอบอท ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า ลองดูกัน ใช่ไหม ถ้าใช่ก็ใช่ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือเราผิดพลาดเอง โอ้ ทุกคนผมไม่น่ากด อือหือ มีสามคนนะครับทุกคน เอาแล้ว ตานี้เอาแล้ว ตานี้ผมจะไม่ลงแบบ ผมจะไม่ลงต้นเกมเหมือนตาที่แล้วแล้วนะครับ สิบห้าคิวนี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับทุกคน
โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้หรือวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรหลายขอบคุณ <coughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ